เป็นไงคะกับเกมที่ผ่านมา
ก็ต้องขอชมเชยนักกีฬานะครับ แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชที่ร่วมกันทำงานนะครับ เด็กของเราก็พยายามเล่นในเรื่องของเกมของเรา ในรูปแบบของเราที่จะพยายามเล่นให้ถนัดของเรานะครับทำให้เรื่องของรูปแบบเกมเนี่ยมันเป็นไปตามอย่างที่อยากได้ แต่ก็มีผิดพลาดมั่งนะครับ ในเรื่องของจังหวะบางจังหวะที่ไม่สามารถที่จะทำตามรูปแบบของเราได้ ก็ต้องยอมรับนะครับทางเซอร์เบียเองเนี่ยต้องยอมรับเขาดีนะครับ แต่วันนี้เราก็ดีครับช่วยกันนะครับประสานงานกันจนชัยชนะได้รับชัยชนะในวันนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทางสตาฟโค้ชแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ทีมงานทุกคนเลยนะคะ วันนี้ทุกคนเล่นได้ดีมากๆนะคะ ดีมากๆจริง ๆ ค่ะ คือทีมเวิร์กพวกเราดีมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ สนุกมากๆค่ะ วันนี้เราเล่นด้วยความสนุกสนานตลอดระยะเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ keyword ก็คือเราพูดคุยกันเสมอในตลอดการแข่งขันว่า มันเป็นยังไงลูกนี้ต้องแก้ไขยังไง มันไม่ดียังไงถ้าสมมติว่ามีตำแหน่งไหนผิดพลาดเนี้ยไม่เป็นไรเราเดินเข้าไปชาร์จให้กำลังใจกัน คือเราคุยกันตลอดว่า จะเป็นยังไงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไปด้วยกันนะ คือทีมนะ ไปด้วยกันสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือผลักดันทุกคนเอา energy ออกมาคือ fight เลยวันนี้ค่ะ หลังจากนี้2วันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะ ถ้า energy นี้แล้วก็ความเป็นทีมเวิร์คของเราขนาดนี้พลังเรามากขนาดนี้คือ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณต้นสังกัดด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็นทีม support ที่ไทยนะคะ ทีมชาติไทยนะคะ ที่ยังคอย support แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ไทยด้วยนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่มาเชียร์ที่นี่ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ วันนี้พวกเราเหนื่อยก็จริง แต่ พอผลที่ออกมาเราชนะ เราไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราดีใจมากที่เห็นทุกคนอ่ะร่วมเชียร์แล้วส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกดีใจมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ